มีครั้งหนึ่งอะกูไม่รู้กูจำไม่ได้ว่ากูเอาลูกโม่มากูยิงป้างอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างดังอะกูบอกเลย
วานเลยด้วยมั้ง
เฮ้ยเฮียด่านในตำนานไอ้สัตว์ กูต้องทำอะไรบ้างเนี่ย เราสามารถเดินเข้าไปในแบงค์เลยได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เล่นไงวะกูจำไม่ได้มัน mark ได้นี่ใช่ไหม
ใช่ผมลอง survey ใส่หน้ากากเลยดีกว่า
โอ้
เออมัดมันมัดมันเย็ดเย็ดตูดมัน
โอ้
<laughs>
เหี้ย
เฮ้ยเฮียเลย ปัง สวัสดีฮะสวัสดีฮะ mark ไงทอยกด
เฮ้ย
mark ไงกด F เหรอ
กด F กด F ใช่
หรือมันหรือต้องไป up skill มาวะ
ระวังกล้องกล้องเอ็มกล้อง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 
เออเอากล้องเหรอกล้องเหรอกล้องมีกล้องด้วยเหรอ
นี่ดิกล้องมันทำลายไม่ได้นะเห็นนะ
อ๋อ
จนมือใหม่เนี่ยจนมือใหม่
อ๋อ อ๋อ อันนั้นคือกล้องเหรอไอ้เหี้ยเหมือนเตาไมโครเวฟอะนะ
เออ
ใหม่
มึงรอตรงนี้นะเอ็มใส่หน้ากากอะไรก็ได้
อ๋อได้เลยถนัดเลยใส่หน้ากากนะกูอะ กูทำเฮ้ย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 โชคโชค ข้างหน้าข้างหน้า
เว้ย
มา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 
เอาไงดีวะ อันผู้จัดการ โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ฆ่าหมดเลยวะไอ้สัส
โอ้ย
เดี๋ยว
อะไร
กูว่ากูต้องไป up perk ใหม่แล้ววะ
เออ
เออ
เอ้ยอะไร
ยิงเลยยิงเลยเออไปตอบไปตอบยกไปตอบวอไปตอบวอ
โอ้โห
เฮ้ยกูพร้อมยิงแล้วมึงให้กูยิงยังให้กูยิงยัง
มีบอทอะไร ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลย ยิงไอ้ตัวที่สีแดง
อันนี้ฆ่าคนล่ะ
คาแล้วพี่คาแล้วผมแต่ว่าเรา stealth แบบ100%ป่ะพี่
เนี่ยจะเตะหัวฆ่าคนไปเนี่ย
โอ้ยมึงฆ่าผู้หญิงทำไม เฮีย
เขาหลับ
เขาหลับ
เพราะอะไร
<laughs> เขาหลับบอก
เนี่ยหลับวะ
เฮียหลับยาวด้วยไอ้สัตว์
หลับดาวเลย
นี่แหละพี่ stealth ของจริง
ทีเนี้ย
กูสามารถยิงมันได้ไว้ยทอยหมดนี่เลยเว้ย
เราจะดิวไม่ได้ ได้ เหี้ยอะไร
ไหนวะ
เหี้ยไอ้ยี่นี่ stealth จริงเหรอฆ่าไปกี่ศพแล้วเนี่ย
กูบอกแล้วนี่มันใช่สเตลเหรอวะ
เฮ้ยทอยขอแค่มึงสั่งเว้ยกูพร้อมมากๆเฮ้ยทอยทอยทำไมปืนมึงเท่จังอะ
เอาลงมา
อุ้ย
ด้วย
ขอได้ไหมเฮ้ยแม็กนัมไอ้เหี้ยเฮ้ยเท่ยังวะ
นะ
เหมือนปืนในอันนั้นเลยเหมือนปืนไอ้เหี้ยของอะไรวะตัวโอเวอร์อะไอตัวที่มันใส่ชุดสีดำอะ
ริปเปอร์ริปเปอร์
เออเหี้ยโคตรเท่เลย
หนัว
เฮ้ยทอยมึงสามารถเดินตรงนี้แล้วมึงก็วิ่งผ่านตรงนั้นไปได้เลย ไม่มีใครเห็นจริงๆ
ยิงแม่งเลย
ไม่มีใครเห็นจริงๆเหรอวะ
<laughs> เราเนียนละ
เรียนเหรอวะเนี่ย
เนียนละ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีคนเห็นจริงเหรอวะไอ้เหี้ย
ไป
โอ้
เฮ้ย
ดูพี่คนเดียว
มานี่ดิ
โอเค
เฮ้ยทอยกู
ไอ้มึงละ
ไม่ไหวแล้ววะ
ฮะ ยิงเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
มึงอยากยิงเหรอ
เออ
เย็นใจเย็นมันมีโบนัส stealth เว้ยมันได้เยอะมันได้เยอะ
กูกดปุ่มแดงๆนี่ได้ไหม
ใจเย็นเลย
เฮียมันไม่เห็นอะ อ้า
นั่นแหละสวยตัวนึง
เอาได้ไหมเอาได้ไหมยิงเลยนะยิงเลยนะ
เออนั่นแหละ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้โอ้โห
เอาไม่ได้เหรอไม่ผ่านเหรอเดี๋ยวไม่ผ่านเหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรา
เลกด X C
ทำตามกฎทุกอย่างแล้วนะเว้ย
เหี้ยอะไรสด
เราเล่นเป็น Punisher
ห้ามฆ่าเปล่า
เหี้ย
อ๋อรีมา
แม่งโคตรอำมหิตไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลย
แม่งคือแบบยิงแบบไม่ถามเลยจะได้แล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยไม่เกิด
ผมก็ยิงตามพี่แบบ
กูอยากจะบอกว่าเมื่อกี้หมดแม็กเลยเว้ยเมื่อกี้ มึงเชื่อในตัวกูได้เลยรอบเนี้ย
ไอ้เหี้ยกด
อ๋อมึงสามารถเดินเล่นในห้องนั้นได้เลยเหรอทอยชิลขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไม่เห็นหน้ากาก
เขาไม่สงสัยเลย
เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยล่าสุดแม่งเข้าไปในห้องผู้จัดการแล้วสัตว์ไอ้เหี้ย
ได้เป็นล้านเลยถ้าทำได้อ่ะ
เออได้เป็นล้านอะค่าคนเสียแค่20,000เอง
ได้ทุนคืนที่ค่าแฟน
<laughs> ได้ทุนคืนอยู่ได้กำไรคืนอยู่ยังไม่เป็นไร
เล่นกับมึงที่ร้านเกมนี่คือแบบกูยึดธนาคารใช่ป่าวะเอ็ม
เออ <laughs> เรายึดธนาคารเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เรายึดธนาคารเนาะ
แน่นอนว่ามันไม่ใช่สันติวิธีนะ
เออเหี้ย
Down. I could just play turkey shoot with you, but if you behave, there'll be no.
อุ้ย
ใส่หน้ากากตรงนี้เลย เอาเอาเอา
อ้าวท่านผู้เจริญยังไงฮะ
Come with me.
ไอ้เหี้ยโชคอ่ะไอ้เหี้ยโชคอ่ะอันนี้ไม่ใช่กูแล้วอันนี้ไม่ใช่กูแล้วอันนี้ไม่ใช่กูแล้ว
อยู่ดี อยู่ดีๆก็ลั่น
เมื่อ
กูพูดเลย
กี้กูได้ยินเสียงปืนแม่งลั่นหมดแม็กเลย
ไม่ใช่กูแล้วอันนี้ไม่ใช่กูแล้วกูพูดเลยเหี้ย
โชคเราพี่แป๊บเดี๋ยวพี่ไปลั่นด้วย
เนี่ย แม่งเอาอาวุธหนักเลยเอ็มอ่ะไอ้สัส
เอ้ยเหมื อนค่าไอ้เหี้ย stealth มันเริ่มเพิ่มกันเรื่อยๆมาแต่ละคน
ดู loadout แต่ละคนโอ้โหเหี้ยโชคแม่งปืนยาวไอ้เหี้ยเอ็มลูกซอง
stealth ไอ้สัตว์ทีมหน้าแม่งไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยโทษโทษ
เช็คเหมือนเดิมเลย ครับ
ไม่มีการ์ดในห้องผู้จัดการเนี่ย
อย่างนั้นอยู่ที่ผู้จัดการ
โอ้ นี่
Follow me.
เดี๋ยวผมดูว่ารถ spawn
เฮ้ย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 มีคนเห็นนะโชคข้างหน้าใช่ไหม
ให้มันโหลดตรงนี้ออก ได้ไปตรงนี้
ใครว่าผู้จัดการเหรอหรือใครวะหรือคนธรรมดา
เป็นใครวะ
<laughs>
ไม่กะอ๋อผมเจอผมได้การ์ดแล้วพี่ดอยมาเอาการ์ดมา
อ๋อผู้จัดการเหรอเนี่ย
ได้
เข้าไปก่อนเลยฮะ
อีก
กูแบกกระเป๋าเครื่องเจาะมาแล้ว
เรากาดเดินไปข้างหน้าแต่ว่า
เนี่ยอยู่แค่ตรงเนี้ยเห็นแค่ตรงเนี้ยมุมที่เป็นอันเนี้ย เสียงอย่างดังเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ยินได้ยังไงวะเฮีย
จริงเหรอ
แบงค์หูตึงเนี่ยแบงค์สำหรับคนพิการ
เออไอ้เฮียคนมาแบงค์แต่ละคนแม่งหูตึงทั้งนั้นเลยเฮีย
เออเหี้ย
ทางหลังเคาน์เตอร์
นี่ เอ้ยมันออกไปข้างหลังเปล่าวะ
พี่กำลังไป พี่กำลังอ้อมพี่กำลังอ้อมกำลังอ้อมไป
อ้าว ยืนตรงเคาน์เตอร์ยืนหลังเคาน์เตอร์
เอ้ยแต่มันมียามตรงนี้คนหนึ่งนะที่มันยืนตรงเนี้ย
นะ เออได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียนั่นมันเดินเข้าไปแล้ว เฮ้ยเฮียนี่มันเดินออกไปแล้วไอ้เฮียนี่มันเดินออกไปแล้วเฮ้ยยิงไอ้เฮียนั่นได้ยิงไอ้เฮียนั่นได้
อ้าว ไป
เสียงอย่างดังไม่ดี เฮ้ยนี่ทอยมันมาอยู่ข้างหน้าแล้วมันมาอยู่ข้างหน้าแล้วรีบเก็บรีบเก็บ
ทัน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  นาน นี่มันโง่ถ้าเราฆ่าสามตัวเดินได้ทุกอย่างจะค่อนข้างจะง่ายขึ้น
แสดงว่าตอนนี้เหลือยามอีกตัวนึงน่ะเหลือไอ้เฮียนั่นอีกตัวนึง
แล้วก็ มันเดินมาตรง
ไหนวะ กล้องพังว่ะ
แบบ
ไอ้เฮียสองคนนี้มันทำเฮียอะไรเนี่ยไม่เห็นจริง ไอ้สัตว์คนใส่หน้ากากวิ่งผ่าน ดูฟัก เฮ้ยกูเห็นมีคนโยนถุงเลย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยมันยืนอยู่หน้านั้นมึงว่ามันยิงได้ปะแล้วมาคุมเฮ้ยเอ้ยชอบมากับกูชอบมากูเร็ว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 เดี๋ยวกูยิงไอ้นั่นแล้วมึงยิงคนหนึ่งสองสาม
เออเออโป๊ะบะโป๊ะบะโป๊ะบะเฮ้ยมีคนร้อง เออ <laughs> ไอ้เหี้ยมีคนตะโกนร้องเฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยคนที่มันคิดตังค์อยู่ข้างหน้าแม่งไม่ได้ยิน ซัด เกมสมจริงไอ้เหี้ย simulator แล้วจะเอาไงกับคนข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยมันมีกี่คนวะเนี่ย
เออ
มีแผนอยู่
ไอ้เหี้ยแต่ถ้าเราเก็บหมดเราต้องเอาหน้าต่างเอาแผ่นไม้มาปิดด้วย
เราต้องรีบ เราต้องรีบวิ่งป่ะแล้วก็แบบให้พวกแม่งหมอบให้หมอบให้หมดป่ะ
แต่เชื่อผมไม่น่าพอแล้วว่ะ
เอางั้นเลย เอางั้นเลยไหมแต่มึงจะต้องไปข้างหลังคนนึงนะแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปตรงห้องไอ้เหี้ยห้องข้างในธนาคารอะ ที่มันมีพนักงานสองคนอะ แล้วก็รีบมัดเชือกมันก่อนเอาไงดีทอยเข้าจากข้างเข้าจากสามทางนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเราจะไม่คุมเว้ย
อ้าว ได้ achievement เฉย
เราจะไม่
ไม่ได้จะยิงแค่แบบวิ่งวิ่งเข้าไปแล้วแบบให้มันหมอบให้หมดอะ
ผมมีกุญแจมืออยู่6อันอ่ะพี่เอ็มมี4แล้วรวมกับพี่ทอยก็เป็น10แล้วว่า16
มี6 12 16
พออยู่นะ
46
พอนะพอนะ
เออแต่ต้องเข้าจากข้างหน้าคนนึงให้เฮียคนที่มันอยู่ตรงตู้
โอ้
ATM มาหมอบแล้วก็อีกคนนึงเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังไปอะไรวะคุมไอ้เฮียพนักงานสองคน
ใช่ใช่
นี่คือเราจะคุม ATM จริงนี่
อ่า
ขอลองหน่อยเหอะขอลองหน่อยเฮียถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวมึงมารอในห้องเอกสารเลย
ห้องเอกสารคือห้องไหนวะ
เอกสารห้องกลางไอ้เหี้ยขอลองเลย
ผมไปเอาแผ่นไม้ดีกว่าเผื่อแบบว่าถ้า คนเดินผ่านอะไรอย่างงี้
มึงจะยิงหรือมึงจะสั่งให้มันหมอบ
มัน
<coughs> มันได้สองกรณี
ต้องยิงอ่ะ
ถ้ายิงหมดเดี๋ยวมันก็ alert เหมือนรอบแรกกันดิ
ให้มันเห็นเหรอแล้วก็สั่ง alert อ่ะนะ
เออที่สัญญาณเตือนภัยมันดังอ่ะ
สั่งดาวเลยพี่แล้วเราก็เอากุญแจมือ
เออแล้วก็สั่งมัดมัน
แล้วกู
ปลอดภัยกว่าปะ
เอ้ยมันอะไรวะ เอ้ยกระดาษเลยกระดาษเลยกระดาษเลย
เฮ้ยทอยทอยทอยไปแล้วไปแล้วไปแล้วต้องไปแล้วไปแล้ว
ไป
You've only got one life in this game, so stay down.
ข้างในข้างในทอยเออ
เออมึงคุมข้างใน
เดี๋ยวผมปิดหน้าต่างให้ผมปิดหน้าต่างให้
โชค โชคคุมข้างในแล้วใช่ไหมมัด
ใช่พี่ใช่
เชือกมันยัง
มาเชื่อพี่มาเชื่อละเอ้ยอย่ายังไง
สองคนข้างใน
โอเค
รอพี่เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยย้าย
เรียบร้อยเป็นไง
ไปตรงย้ายไปตรงห้องย้ายไปตรงห้องนี้
ยังไม่ได้ฆ่า ฆ่าเลยวะ
ย้ายไปอยู่ในห้องไอ้เหี้ยห้องธนาคารอะ
ฆ่าสักคนน่ะ
เฮ้ย
ยังยัง
เหี้ย มันมาดีแล้วมันจะฆ่ามันทำเหี้ยอะไร
เอ้ย
นี่เรายึดธนาคารเลยอะก่อนนะ
เฮ้ยมึงคิดยังไงกับการที่ธนาคารอยู่ๆก็มีแผ่นไม้มาแปะวะ
เออเนาะ
ซอมบี้บุก
เออ
ต้องมันลง
เออเนาะ เออเนาะกูก็เพิ่งคิดได้ อันนี้สงสารมัน
ไหนทำอะไร
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะโดนมาละ
เดาไว้ถอยเดา
มึงเรียกว่าสงสารแต่มันกลายเป็นถุงศพไปแล้วนะ
ใช่
<laughs> คือเหี้ยอะไรทำไมมันย้อนแย้งกันวะ เฮ้ยทางนั้นข้างในเราก็ต้องไปไล่แงะตู้อีกเหรอหรือว่า
ใช่
เรามีเลื่อยวะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ไม่มีเลย
เฮ้ยรู้งี้กูน่าจะเอาเลื่อยมาไอ้สัส
ก็ใครจะไปคิดว่ามึงจะยึดธนาคารไอ้เหี้ย มันจะได้ stealth ไหมวะเหี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้10% เหมือนเดิม
ใช่เหรอ เรียก stealth เหรอวะยึดธนาคาร
เฮ้ยได้เหมือนกันไม่มีผู้เสียชีวิตไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
ใช่พี่ ไม่ alert เนี่ย
ปลอดภัย
<laughs> มีเสียชีวิต
กลายเป็นสิ่งจำเป็นของไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวไปคน
โชคทองอย่างหนักเลยไอ้สัส
ไป มึงสองคนแงะตู้เลย แงะตู้กันได้เลยเดี๋ยวทองเดี๋ยวจัดการเอง
โอเค
เอาตู้ให้หมดแล้วพี่
ไปเอาให้หมดเลย
โอ้โหแง่อย่างนานที่กูยังเบื่อเลยสัส
มีกระสูยูโหนะ ยีแม่ให้ไส้เตะเลย เคยดูวะเคยดูวะ
<laughs>
แล้วเราจะไปปล้นร้านทอเหรอโอ้มึงแม่งโง่ชิหายเลยปล้นร้านทอต้องมีค่ากันเหนะแล้วเราจะไปปล้นที่ไหนปล้นโรงพยาบาลบ้า ไม่เสือกไปโรงพยาบาลบ้าจริงเลยสด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นไอ้โชคมันมีชูริเคนนี่หว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยทอยกูอยากเป็นนินจามาแล้วต้องเติม
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงคิดยังไงกับวิถีนินจาวะสัตว์
เออก็ดีนะแต่ มึงเชื่อกูเถอะยากไอ้เหี้ยยากมาก
โจร ไอ้เหี้ยโจรนี่เป็นวิถีนินจาไอ้เหี้ยเท่นะเว้ย เฮ้ยมึงช่วยปิดเลเซอร์มันทิ่มหน้ากูเนี่ยไอ้เหี้ย
รถ
เดี๋ยวกูจะเอามีดทิ่มหน้ามึงนะไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ปิดอะ
เดี๋ยวกูปิด โทษโทษเดี๋ยวกูปิดเลย
โอ้โหไม่มันเลยเหี้ย หมดแล้วใช่ไหม
เอ้ยยิง
หมดแล้วใช่ไหม
เออหมดละไม่มีตังค์แล้วแหละเหี้ยธนาคารเนี้ยสลิม
เอ้าไอ้เหี้ยไม่มีคนอยู่แล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเมืองร้างไอ้เหี้ย
เออใช่ใช่
โอ้โหบ้านเมืองมึงอยู่กันยังไงเนี่ยเหี้ย เฮ้ยมีรูปหมาขึ้นด้วยคือเหี้ยอะไรวะ
ชิปเป็น
เป็นอาชีพ
เชี่ยปลดต้อง3 อันเลยสัตว์
วิชั่นจอห์นวิก
เฮ้ยไม่ใช่แค่3 4 5สัตว์
โอ้ได้1,400 เหี้ยโคตรเยอะเลย เออ7-8 แสน
โอ้ เหี้ยขึ้นมา 2,400,000ไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้โห
ผมได้
รวยรวยบอกเลยรวย รวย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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคุ้มแล้วที่เราฆ่าคน
แต่มันตัด EXP มาฆ่าคนไป
อ๋อ
ไม่ค่าเหี้ยกู